เทคนิคลงผ้าเย็นนะครับและขั้นตอนการนวดให้ลูกค้าหลังจากที่โกนหนวดเสร็จสวัสดีครับพบกับช่างสอนบาร์เบอร์ ใช้นิ้วนะครับในการหนีบผ้าไว้นะครับ แล้ววางผ้าลงไปที่ใบหน้าของลูกค้าแล้วใช้หัวแม่มือในการนวดบริเวณร่องตาดึงผ้านะครับบริเวณจมูกบริเวณคางบริเวณใบหน้านะครับสัก 1-2 รอบนะครับ ลากลงไปแบบนี้แล้วเช็ดบริเวณหลังใบหู ใช้หัวแม่มือนะครับในการ กดเข้าไปนะครับเพื่อทำการเช็ดบริเวณร่องหูแบบนี้นะครับทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับนวดบริเวณร่องตานะครับ ใช้ผ้า ดึงไปแบบนี้นะครับ เพื่อให้ลูกค้าผ่อนคลาย ความหอมของผ้าเย็นนะครับจะทำให้ลูกค้าสดชื่น บริเวณจมูกนะครับ เช็ดไปแบบนี้สัก 1-2 รอบนะครับทำเหมือนกันซ้ายและขวา ดึงลงไปนะครับและนวดนะครับบริเวณ ท้ายทอยใช้มือหนึ่งนะครับประคองศีรษะลูกค้า แล้วใช้มืออีกข้างนะครับในการนวดและก็เคาะเบาๆไม่ต้องตีแรงนะครับเบาๆ แล้วก็นวด 1-2 รอบ แล้วก็วางศีรษะลูกค้าลงพับ ผ้าเย็นครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็นวดบริเวณตา เสร็จแล้วนะครับเราจะมานวดไหล่ ใช้หัวแม่มือนะครับแล้วก็นิ้วชี้ในการกดไหล่ ไม่ต้องกดตรงที่เป็นกระดูกนะครับ ใช้หัวแม่มือสัมผัสดูตรงไหนที่เป็นร่องนะครับให้กดเข้าไป ทั้งนิ้วชี้และหัวแม่มือกดพร้อมกันแบบนี้ครับคนอ้วนนะครับก็กดแรงนิดนึงแต่ถ้าคนผอมหรือคนแก่ก็ให้เรานะครับสังเกตดูไม่ต้องกดแรงนะครับดู แต่ละบุคคลไปนะครับ สมควรที่จะลงน้ำหนักมือประมาณไหนแล้วก็นวดบริเวณหัวคิ้วนะครับ วนๆไปแบบนี้ ตรงขมับ แล้วก็ท้ายทอยนะครับพร้อมกับกดตรงขมับแบบนี้วนไปสัก 1-2 รอบนะครับ ลูกค้าจะผ่อนคลาย แล้วก็กดตรงร่องตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ไล่ไปบนศีรษะ เสร็จแล้วก็เช็ดอีกรอบหนึ่งครับบริเวณใต้จมูกบริเวณใบหน้า ลูกค้าจะสดชื่นนะครับแบบนี้เสร็จแล้วนะครับก็เอาลูกค้าขึ้นนะครับแล้วก็นวดบริเวณ หัวไหล่นะครับ กดดูตรงไหนที่เป็นหลุมนะครับ เราจะสังเกตได้นะครับตรงที่เป็นกระดูกเราไม่ต้องกดนะครับกดตรงที่เป็นหลุม แล้วก็นวดท้ายทอยนวดแบบนี้แล้วก็เคาะเบาๆนะครับ ทำแบบนี้ลูกค้าจะผ่อนคลายสบาย เสร็จแล้วก็นวดลงไปที่แขนนะครับ ตรงไหล่ นวดไล่ขึ้นไล่ลง เสร็จแล้วก็ยกแขนขึ้น ดึงมาด้านหลังแบบนี้ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย เป็นเพียงหนึ่งแนวทางในการทำงานเท่านั้นนะครับ